เล่าเรื่องการปลูกสะระแหน่ให้ฟัง มีคนถามคำถามนี้มาเยอะมากว่าทำไม ปลูกสะระแหน่ได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ออกใบตลอดทั้งปีโดยที่แบบ มีกินได้ตลอด แล้วก็ ในเมื่อเราปลูกได้เราก็แนะนำคนอื่นได้ด้วย คือเดิมทีเราเคยปลูกแล้วก็เป็นญาตินะคะ แล้วก็เราก็ยกกระถางนี้ให้เขาไปเลย แต่ตอนนี้คือเขาก็ไม่มี วิธีการปลูกก็คือไม่ยากนะ เนี่ย เวลาที่มัน ออกอย่างนี้แล้วนะ เนี่ยออกเยอะอย่างนี้แล้ว เวลาที่เราลื้อกระถางเนี่ย เราจะเอากรรไกรมาตัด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  หรือว่าดึงโคนอะไรเนี่ยออกให้หมดเลย หลังจากที่เอาออกให้หมดแล้ว เราจะไม่รื้อดินหรือขุดดินบริเวณนี้นะ แค่พรวนเล็กๆน้อยๆ แล้วเราจะไม่รื้อดิน หลังจากนั้นก็จะรดน้ำ รดน้ำ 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 รดน้ำอย่างนี้คือรดแบบ หลายคืนมากอะ่ะ พอหลังจากที่เรารดน้ำแล้ว เราเปรียบเทียบจากต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่เรารดน้ำแล้วสะระแหน่ก็คือจะโผล่มาตามเข่งอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ต้องไปดึงเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รดน้ำ รดน้ำต่อไปเรื่อยๆ ก็จะได้สะระแหน่แบบนี้ออกมาอย่างนี้ตลอด คือมีตลอดทั้งปีเลย คือหน้าที่แค่รดน้ำ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินอะไรทั้งนั้น เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เห็นรากมันไหม เห็นโคนมันไหมคะ โคนอยู่ตรงนี้นี่ โคนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลงมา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  คือสาเหตุที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเขาได้ปุ๋ยจาก กระถางเหล่านี้ ซึ่งเราใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยธรรมชาติอะไรกับภายในกระถางที่ต้นอื่นๆที่เขาอาศัยอยู่ด้วย เนี่ย อย่างเราใส่ปุ๋ยในต้นหอม ตัวสะระแหน่นี่เขาก็จะได้ปุ๋ยด้วย เขาเรียกว่าปลูกแบบสบายสบายนะคะ ได้กินแน่นอน ทำแบบที่เราบอกเลย เนี่ย อย่างต้นนี้คือโทรมแล้วเห็นไหมคะ นี่ถึงโทรมแล้ว โทรมจะดูได้ยังไงก็ดูจากใบตรงนี้จะเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ออกเหลืองๆ แล้วก้านนี่เขาจะเข้ม ปกติก้านเขาเนี่ยนะ จะเป็นสีชมพูนะคะ แต่พอเข้มออกเป็นสีน้ำตาลนั่นคือต้นโทรมต้นแก่ พอต้นแก่แบบนี้เราก็จะดึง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 ต้นทั้งหมดเนี่ยทิ้งไป คือเอาต้นทิ้งไปหมดเลยนะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรกับดินเหล่านี้ เพราะว่า มันมีรากของต้นนี้อยู่ ต้นข่าต้นอะไร คือเราปลูกไว้กับต้นอะไรก็มีรากของต้นเนี้ย แล้วเจ้าสะระแหน่เขาก็จะแฝงอยู่กับต้นไม้เหล่านี้ พอเรารดน้ำก็ขึ้นมาเหมือนเดิม สรุปว่าสะระแหน่ปลูกง่ายโตเร็วได้กินตลอดทั้งฝนและแล้งนะ ได้กินจริงๆ ลองปลูกได้เลย ทำตามอย่างที่เราบอกได้เลยค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่